ของสัปดาห์นี้ในการเตรียมความพร้อมในการของประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคะ เดี๋ยวเอาเรื่องสั้นๆเรื่องแรกก่อนเลยนะคะ คือประเด็นที่พี่ๆผู้สื่อข่าวสอบถามเมื่อสักครู่นะคะ คือเรื่องประเด็นของการเลือกรองประธานสภา คนที่1ในสัปดาห์นี้ในวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะคะ ก็คือว่าทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ย เป็นที่แน่นอนนะคะ เรามีมติไม่ส่งแข่งขันนะคะ แต่ ถ้า ใครก็ตามแต่ที่จะเสนอตัว ลง ในการรับเลือกในการแข่งรองประธานสภาครั้งนี้นะคะ เอาง่ายๆค่ะ ก็คือว่าพรรคภูมิใจไทยพร้อมโหวตให้ทุกท่านยกเว้นแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยค่ะ นะคะ อันนี้เรื่องแรกนะคะ ค่ะ ก็ต่อมาประเด็นที่2นะคะ ประเด็นที่2วันนี้พี่ๆจะเห็นว่าเรามีตัวแทนสส ของเราที่อยู่ในจังหวัดที่ประสบเหตุการปะทะกันระหว่างไทยกัมพูชาเมื่อ10 กว่าวันที่ผ่านมานะคะ เราจะมีทั้งจากบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ แล้วก็อุบลราชธานีนะคะ ซึ่งในพื้นที่เหล่านี้แน่นอนล่ะค่ะว่าได้รับผลกระทบ มากน้อยใกล้เคียงกัน ไม่ว่าจะมากในการที่บ้านเรือนพี่น้องเสียหายอยู่ในเขตโซนสีแดงที่ต้องอพยพ ลำดับรองต่อมาก็คือพี่น้องที่อยู่ต้องอพยพเข้ามาในเขตของโซนอพยพ ที่จะได้เห็นในภาพข่าวแล้วก็ใน การสื่อสารโดยตรงจากทางพรรคทางเพจของพรรคเองนะคะ ว่าพวกเราสสภูมิใจไทย สมาชิกภูมิใจไทยหลายท่าน ได้รวมพลังกันช่วยเหลือพี่น้องที่อยู่ในศูนย์อพยพ แล้วก็รวมถึง ทหารที่อยู่ในแนวหน้า ผู้ที่อยู่ในแนวหน้าไม่ว่าจะเป็นทหารทหารพรานหรือว่าตชด.ก็ตามแต่นะคะ แล้วก็ที่อยู่ในแนวถัดมาก็คือที่ดูแลหมู่บ้านในโซนสีแดงไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านชรบ แล้วก็ ชาวบ้านที่อยู่ในศูนย์อพยพต่างๆนะคะ ที่วันนี้ที่เราต้องมารวมกันแถลงอีกครั้งหนึ่งสืบเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว พรรคภูมิใจไทยได้ยื่นถามกระทู้สด ต่อรัฐบาลต่อนายกรัฐมนตรีในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตอพยพนะคะ ซึ่งก็แน่นอนล่ะค่ะ พี่น้องสื่อมวลชนท่านได้เห็นแล้วว่าวันนั้นท่านมท2มาตอบ ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยมาตอบในประเด็นเรื่องการเบิกจ่ายต่างๆ แต่ เราต้องบอกงี้นะคะว่าในหน้างานและในของจริงที่เกิดขึ้น เราต้องใช้คำนี้ค่ะ เราต้องเรียกร้องไปทางรัฐบาลนะคะว่า ท่านมีแต่สั่ง ท่านสั่งให้เจ้าที่ ในตามจังหวัดต่างๆ ไปทำงานแบบนั้นแบบนี้ ท่านสั่งว่าท่านมีเงินไปให้ ท่านสั่งว่าเขาสามารถเบิกจ่ายได้ แต่ถามว่า <coughs> จนถึงวันนี้ค่ะ เงินที่บอกว่าเบิกจ่ายได้ เบิกอะไรกันคะ เพราะระเบียบต่างๆเนี่ย ท่านไม่ได้ชี้แจงให้เขาอย่างชัดเจนเพราะท่านอย่าลืมนะคะว่าคนที่เบิกจ่ายก็คือคนที่อยู่ตำแหน่งเล็กที่สุดในอบท.ต่างๆ ท่านไม่ชี้แจงเขาท่านไม่แจ้งกล่าวกับเขาให้ชัดเจนว่าระเบียบต่างๆที่เขาจะสามารถเบิกจ่ายอะไรได้บ้างหรือในสภาวะฉุกเฉินเช่นนี้ ท่านจะยกระเบียบไหนออกเพื่อให้เขาทำงานได้คล่องขึ้น ท่านบอกว่าท่านมีเงินให้ เบื้องต้นตามคำตอบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะบอกว่ามีเบื้องต้นให้ 500,000 มีเบื้องต้นให้บางอำเภอให้ยกมาให้เลย20 ล้านจากตัว100 ล้านที่เป็นฉุกเฉินแต่ถามว่าณตอนนี้ค่ะหลายๆที่ถ้าเบิกก็ถึงว่าเบิกน้อยมากค่ะแล้วเบิกเฉพาะเหตุการณ์ปัจจุบัน แล้วในย้อนหลังไป10 วันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะตัวที่เขาออกจ่ายไปก่อนตัวที่เขาออกเงินไปก่อนเนี่ย ท่านไม่เคยชี้แจงรายละเอียดเลยว่าเขาจะทำอย่างไรได้บ้างเพราะฉะนั้นคำสั่งที่ท่านบอกว่าไปสั่งเขาว่ามีเงินอย่างนั้นมีเงินอย่างนี้ ท่าน ต้องหา ระเบียบที่ชัดเจนให้เขาได้ปฏิบัติ เมื่อการระเบียบที่ชัดเจนให้เขาปฏิบัตินั้นนะคะ ท่านต้องมั่นใจนะคะว่าเจ้าที่ที่อยู่หน้างาน เขาจะไม่มีปัญหาในอนาคตในอนาคตคือเรื่องอะไรแน่นอนล่ะค่ะการเบิกจ่ายเงินงบประมาณ ต้องมีการตรวจสอบแน่นอน ต้องมีการตรวจสอบเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นปัญหาที่ต้องบอกว่าทางรัฐบาลนะคะแจ้งให้เจ้าที่ ตามจังหวัดต่างๆให้ลงไปดูแลพี่น้องแต่ท่าน ไม่ได้เอาระเบียบที่ชัดเจนให้เขาปฏิบัติหน้าที่ยกตัวอย่างนะคะเช่นอยู่ที่บุรีรัมย์ ท่านให้เจ้าที่พม.ลงไปสำรวจในการดูแลพี่น้องประชาชน และบอกว่าจะมีเงิน ช่วยเหลือเป็นเงินสงเคราะห์ของทางพม.ให้ แต่เมื่อพี่น้องประชาชนก็ต้องมาแห่ลงทะเบียนล่ะค่ะเพราะว่าเขาเดือดร้อนการที่เขามาอยู่ศูนย์อพยพเนี่ยเขาสูญเสียรายได้สูญเสียอะไรหลายๆอย่างโดยเฉพาะตัวเขาเองนะคะยังไม่ได้กลับไปสำรวจที่บ้านว่าบ้านเขาเสียหายอะไรบ้าง เมื่อลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยแล้วแน่นอนล่ะค่ะตัวเลขต่อครอบครัวสูงค่ะสูงมากกว่า 5,000 ครอบครัวที่อยู่ศูนย์อพยพในบุรีรัมย์ แต่กลายเป็นว่าเมื่อถามเจ้าที่เจ้าที่บอกว่าขณะนี้เนี่ยถ้าจะเอาตามระเบียบของเขาเอาตามเงินที่เขาไม่อยู่มีได้แค่ 1,000 ครอบครัวเท่านั้น แล้วบอกว่าจะ มีการอนุมัติภายหลัง และทีนี้ถามเขาว่าทำไมท่านไม่ทำให้เรียบร้อยตั้งแต่แรกทำไมต้องให้เจ้าที่หน้างานมีความลำบากใจว่าถ้าเกิดให้จ่ายล็อตแรก แล้วแน่นอนค่ะความรู้สึกพี่น้องประชาชนทำไมต้องมีเป็นขยักทำไมต้องมี1มี2มี3ในเมื่อท่านจะเยียวยาก็เยียวยาให้พร้อมกันทั้งหมดแน่นอนล่ะค่ะวันนี้พวกเรา ที่อยู่ในพื้นที่เราขอบคุณค่ะ ขอบคุณรัฐบาลที่ได้อนุมัติวงเงินเยียวยาแต่ถ้าเราได้ดูรายละเอียดเนี่ยขณะนี้ยังมีในเรื่องของการเสียชีวิตและเจ็บป่วยและการบาดเจ็บ ไม่ว่าจะเป็นของเจ้าที่รัฐเองหรือทางพี่น้องประชาชนเองแต่ว่าในส่วนอื่นๆเนี่ยค่ะพี่น้องประชาชนก็ต้องการความมั่นใจ แล้วก็ความแน่ชัดในการเรื่องการเยียวยาในส่วนอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านเรือนธุรกิจที่เสียหายหรือแม้กระทั่งที่มาอยู่ศูนย์อพยพ ว่าเขาเนี่ย ขาดรายได้ในส่วนตรงนี้ทางรัฐบาลเนี่ยจะดูแลได้อย่างไรนะคะท่านสิริพงษ์มีเสริมไหมคะค่ะเดี๋ยวเชิญค่ะ
ผมขออนุญาตเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ สืบเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วที่ท่านสสธนาได้ตั้งกระทู้ถามนะครับ อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณรัฐบาลนะครับ ที่ได้เพิ่มเงินเยียวยาสำหรับผู้เสียชีวิตให้ ซึ่งสสธนาได้ถามมาสัปดาห์ที่แล้วว่าทำไมกำหนดเกณฑ์มาแค่1ล้านบาท ทั้งที่ในกรณีอื่นๆ อย่างเช่นภาคใต้เนี่ยได้7ล้าน เสื้อแดงได้7ล้านกว่านะครับ ซึ่งวันนี้ครม.ก็มีมติออกมาว่าให้8ล้านสำหรับประชาชนและ10ล้านสำหรับทหาร ซึ่งนี่แสดงให้เห็นถึงการทำงานอย่างเอาจริงเอาจังของสสพรรคภูมิใจไทยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นฝ่ายค้าน แต่เราก็เอาปัญหาเหล่านี้มาพูดได้ ประเด็นที่จะเพิ่มเติมจากท่านโฆษกนะครับ ก็คือในพื้นที่เนี่ยมีปัญหาจริงๆครับ มีปัญหาจริงๆ เนื่องจากความไม่เข้าใจของในฝ่ายปฏิบัติ เนื่องจากว่าฝ่ายนโยบายเนี่ยให้นโยบายไป แต่ไม่ได้ลงดีเทลเลย วันนี้กลายเป็นว่าเขาอนุมัติเงินให้ 500,000 แต่ไม่รู้ว่าใช้อะไรได้บ้าง เบิกได้อย่างไรบ้าง แล้วไม่ได้เบิกเป็นปัจจุบัน ไม่ได้เบิกเป็นปัจจุบันหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าคุณต้องทำบัญชีเบิกได้ทุก7วันทุก15วัน แต่ในความเป็นจริงเนี่ยในศูนย์อพยพเนี่ยเขาใช้เงินทุกวันครับ และที่ผ่านมาเนี่ย ศูนย์อพยพต่างๆเนี่ยอยู่ได้ด้วยของบริจาคจริงๆ และวันนี้ก็ต้องเรียนว่า ภาคเอกชนหรือภาคประชาชน ภาคประชาสังคมที่เขาบริจาคไปต่างๆเนี่ยเขาอ่อนล้ากันมากแล้ว ศูนย์จำนวนมากนะครับที่เขาปิดศูนย์ไป แล้วก็มีคำสั่งออกมาจากในพื้นที่บอกว่าห้ามกลับบ้าน แล้วก็กลายเป็นโกลาหลกันเลย ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหน ไม่รู้ว่าจะมีการบริหารจัดการอย่างไร จึงอยากจะขอฝากครับไปถึงรัฐบาลไปถึงกระทรวงมหาดไทย ว่าในเรื่องนี้เนี่ยท่านใช้เวลา10กว่าวันแล้วนะครับ ในการที่ท่านบอกว่าท่านอนุมัติเงินไปเนี่ย100 กว่าล้านอำเภอละ 500,000 ต่อหัวเนี่ยได้ตกเฉพาะค่าอาหารนะครับ หัวละ150 บาท ท่านลองคิดดูว่า1อำเภอ 500,000 บาทเนี่ยใช้ได้กี่วัน นี่มันยืดเยื้อมา10 กว่าวันแล้วนะครับ ก็อยากจะขอให้รัฐบาลเนี่ยทำเรื่องนี้ให้เร็ว เหมือนกับที่ท่านทำโป๊กเกอร์ให้มันเร็ว อยากจะให้ทำเรื่องนี้ให้มันเร็ว เหมือนที่ท่านไปเร่งทำเรื่องอื่น ยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้ามาพูดถึงภูมิใจไทย ก็ต้องพาดพิงเขากระโดงอีก ก็ท่านทำเขากระโดงเร็ว ท่านทำโป๊กเกอร์เร็ว เรื่องชาวบ้านทำให้มันเร็วด้วย นะครับ
ค่ะในประเด็นเรื่อง <coughs> ของการใช้เงินของท้องถิ่นนะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านรองโฆษกนะคะท่านผกามาศได้เพิ่มเติมในส่วนที่ประสบปัญหาโดยตรงที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
ค่ะเรียนพี่ๆสื่อมวลชนนะคะก็ก่อนอื่นนะคะก็ต้อง ขอขอบพระคุณนะคะทางรัฐบาลแล้วก็ทางพี่น้องจากทั่วประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องจากจังหวัดน่านหรือทางอื่นก็ดีที่พอรับทราบว่าทางสุรินทร์หรือทางชายแดนเนี่ยมีปัญหาเขาก็รีบนะคะที่จะประสานงานแล้วก็ให้ความช่วยเหลือค่ะแต่อย่างไรก็ดีนะคะปัญหาหน้างานในจังหวัดสุรินทร์หรือจังหวัดอื่นๆนะคะก็คือในช่วงแรกเนี่ยก่อนที่เงินร้อยล้านจะมาเนี่ย ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะได้ประสานไปทางผู้นำท้องถิ่นนะคะว่า ตอนที่รับคนอพยพเข้าไปเนี่ยให้ใช้เงินในท้องถิ่นเนี่ยในเบื้องต้นไปก่อนนะคะซึ่งเงินก้อนนี้เนี่ยจะเป็นเงินที่ ถือว่าซ้ำซ้อนกับเงินร้อยล้าน ภายหลังนะคะท้องถิ่นเนี่ยจึงไม่สามารถที่จะเบิกเงินในส่วนนั้นเนี่ยชดเชยไปในส่วนที่ท้องถิ่นออกไปได้ก่อนซึ่งหมายความว่าทางท้องถิ่นเนี่ยที่รับผู้อพยพไปเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถ เขาก็คือเหมือนกับประมาณว่า เบิกย้อนไม่ได้ซึ่งทำให้เขาเสียงบประมาณที่จะใช้ดูแล พี่น้องในท้องถิ่นเขาซึ่งอย่างที่เราทราบกันนะคะว่าท้องถิ่นเนี่ยมีงบประมาณน้อยอยู่แล้วนะคะจึงอยากจะขอวิงวอนนะคะให้ทางรัฐบาลนะคะช่วยชดเชยไป เงินท้องถิ่นนะคะ ขออภัยค่ะ อยากจะขอให้ทางรัฐบาลนะคะช่วยชดเชยเงินที่ท้องถิ่นได้นำไปดูแลผู้อพยพเนี่ยค่ะย้อนหลังด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นในส่วนของเรื่อง <coughs> ประเด็นปัญหา ที่จังหวัดในโซนชายแดนใน10กว่าวันที่ผ่านมานะคะ คือในส่วนหน้างานพวกเราก็ ช่วยงานแล้วก็ทำงานอย่างเต็มที่แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะคือพูดง่ายๆว่าไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนหรือแม้กระทั่งเจ้าที่ที่อยู่หน้างานเขาก็ต้องมีชีวิตที่ไปต่อแต่การจะไปต่อนั้นเนี่ยทางรัฐบาลต้องให้ความมั่นใจในการที่เขาจะทำงานในการเบิกจ่ายงบประมาณด้านต่างๆด้วยนะคะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญที่หลายๆที่ไม่กล้าเบิกจ่าย เพราะว่าไม่มีใครมาให้ข้อมูลที่ชัดเจนว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างย้อนหลังเดินหน้าปัจจุบันทำอะไรยังไงได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็กลัวค่ะว่าเมื่อทำไปแล้วเกิดวันหนึ่งสตง.ลงมาตรวจแล้วเรื่องบางเรื่องเขาตอบได้ไม่ละเอียดมากพอเขาจะมีปัญหาในอนาคตหรือเปล่าเพราะฉะนั้นนี่ประเด็นที่เราทาง ภูมิใจไทยเองเราได้เรียกร้องต่อรัฐบาลนะคะในเรื่องของการไม่ใช่แค่ดูแลพี่น้องประชาชนค่ะท่านต้องให้ความชัดเจนในเรื่องระเบียบกับ พี่ๆเจ้าที่ที่อยู่หน้างานในการทำทุกอย่างในการดูแลพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ ประเด็นสุดท้ายค่ะ ประเด็นสุดท้ายหลังจากที่เราได้เห็น ข่าวว่าทางรัฐบาลได้ อนุมัติงบประมาณ สนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์เรื่อง EDM 1,600 กว่าล้านนะคะ 1,650 ล้านนะคะแล้วทีนี้ทางภูมิใจไทยเราเองเนี่ยค่ะเราก็คลุกคลีอยู่กับ บรรดาซอฟต์พาวเวอร์ของไทยแท้ๆเยอะมากแล้วเราก็ได้รับการร้องเรียนมาแทบจะทุกภาคทุกจังหวัดแล้วค่ะว่าพอเขาได้เห็นข่าวเขาก็ปวดใจค่ะไม่ว่าจะเป็นทางพี่น้องคณะลิเกหมอลำกันตรึมหนังตะลุงโนราหรือลำซิ่ง รถแห่ต่างๆจริงๆก็คือรถแห่นี้ เยอะจริงๆนะคะเราได้รับการร้องเรียนมาค่ะจริงๆได้รับร้องเรียนแล้วก็บ่นน้อยใจด้วยบอกว่าเราไม่ต้องขอถึง 1,600 ล้านก็ได้ค่ะซอฟต์พาวเวอร์ไทยๆขอ800ล้านก็ยังดี8เพื่ออะไรคะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆและเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เห็นได้ชัดว่าโซนไหนของประเทศไทยเพราะนั้นนี่คือความน้อยเนื้อต่ำใจของพี่น้องที่ต้องบอกว่า ทำงานแล้วก็มีประกอบธุรกิจที่ต้องบอกเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆของประเทศเราแต่ไม่ได้รับการสนับสนุน ที่เพียงพอแล้วก็ไม่ได้รับการสนับสนุนที่ต้องบอกว่า อย่างเห็นได้ชัดให้พวกเขาอยู่กันเอาเองนะคะซึ่งจริงๆแล้วถ้า พวกเราเนี่ยอยู่ในโลกสื่อสารอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้ค่ะว่ามีชาวต่างชาติหลายคนที่เขาชอบวัฒนธรรมเหล่านี้ของประเทศเราแต่กลายเป็นว่าไม่รับการสนับสนุนก็มีความ น้อยใจนะคะมีความน้อยใจเกิดขึ้น จากกรณีที่รัฐบาลได้อนุมัติงบ EDM ซึ่งนั้นก็ไม่ พวกเราก็ต้องบอกว่าเราก็ไม่สามารถที่จะทราบได้ว่า มีคนกี่เปอร์เซ็นต์ของประเทศนี้ที่ได้ประโยชน์จากการอนุมัติงบ 1,650 ล้านตัวนี้นะคะ ก็ประเด็นวันนี้มีเพียง อ๋อค่ะแล้วก็ประเด็นสุดท้ายค่ะ ประเด็นสุดท้าย จากที่ สัปดาห์ที่แล้ว ทางตัวแทนพรรคภูมิใจไทยก็คือท่านสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้อง ได้มีการยื่นหนังสือยื่นยติ ต่อสภา ว่าอยากให้มีการพิจารณาเรื่องการยกเลิก MOU 4344 นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยทางภูมิใจไทยเองเนี่ยเราก็บอกค่ะว่าจริงๆประเด็นนี้เราเห็นด้วยและเราอยากให้สภาเนี่ย นำยติเนี้ยมาพิจารณา เพื่อให้มีกรรมาธิการ โดยเร็วแล้วก็พิจารณาใช้เวลาสั้นๆค่ะเพื่อให้เห็นถึงข้อดีข้อด้อย และก็ข้อที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศใน MOU 4344 นี้เพื่อที่ขั้นต่อไป เราก็อยากเสนอให้มีการทำประชามติ เพื่อรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องทั้งประเทศค่ะว่า ในการที่เซ็น MOU 4344 ไปนั้นเนี่ย ประโยชน์โทษ ที่ผ่านมาคืออะไรบ้างแน่นอนล่ะค่ะเราจะเห็นว่ามันมีโทษแน่นอนเพราะ10 กว่าวันที่ผ่านมาเราเห็นกันชัดแล้วว่าเกิดข้อพิพาทอย่างไรแล้วก็นำความเดือดร้อนนำปัญหามาสู่พี่น้องประชาชนของเราที่อยู่ชายแดนอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้เนี่ยทางภูมิใจไทยก็อยากจะขอเสนอเป็นตัวนี้เนี่ยเพื่อให้ตั้งกรรมาธิการและเพื่อตั้งกรรมาธิการเนี่ยเราต้องการให้มีการประชุมที่สั้นที่สุดเพื่อนำผล ของพิจารณาตัวนี้และนำเสนอต่อรัฐบาลเพื่อจัดทำประชามติในประเด็นนี้ต่อไปค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มี หลักๆเท่านี้นะคะก็ขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะขอบพระคุณค่ะ <laughs>
มีใครมีคำถามไหมครับ
คือจริงๆโดยหลักแล้วค่ะสภาชุดนี้เนี่ย ก็ได้จริงทางพวกเราเองอ่ะก็ได้เห็นความแปลกประหลาด ตั้งแต่มีสภาชุดนี้มาคือเราเปลี่ยนรองประธานกัน แทบจะทุก6เดือนนะคะคือจริงๆคือบ่อยมาก
ง่ายๆครับพี่แนนเราไม่ไว้ใจครับ
<laughs> คือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งเลือกรอง2ไปแล้วก็เป็นคนของพรรคเพื่อไทย ซึ่งโดยที่ผ่านมา ในสภาชุดนี้เรามีรองประธานประธานเนี่ยเป็น3พรรคการเมืองมาโดยตลอดเพราะนั้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเลือกรอง2เป็นพรรคเป็นทางเพื่อไทยไปแล้วเพราะนั้นสัปดาห์นี้ก็ควรจะเป็นพรรคที่3ละค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเราก็อย่างที่บอกค่ะเหมือนครั้งแรก เราพร้อมโหวตให้ค่ะทุกแคนดิเดตทุกท่านที่ไม่ใช่จากเพื่อไทยค่ะ
แล้วพรรคกล้าธรรมติดต่อมาขอคะแนนโหวตยังคะตอนนี้
ยังค่ะเราก็ขอดูหน้างานอีกทีหนึ่งว่าจะมีใครเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
เป็นเกมยุแยงให้รัฐบาลแตก
ไม่ใช่ค่ะนี่คงไม่ใช่เกมค่ะเพราะว่าถ้าเป็นเกมเราคงไม่มาบอกอะค่ะ <laughs> อันนี้เอาง่ายๆถ้าเป็นเกมเราคงไม่บอกแต่นี่เราชัดเจนอยู่แล้ว
มีการพูดคุยกับพรรคร่วมฝ่ายค้านไหมครับว่าจะมีการเสนอแข่ง หรือไม่
ไม่มีค่ะ
เราไม่เสนอครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราไม่เสนออยู่แล้วอันนี้ชัดเจนในส่วนของพรรคภูมิใจไทยค่ะ
เมื่อกี้ท่านเลขาบอกว่าไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจ
น่าจะเป็นความรู้สึกเดียวกันกับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับ จริงๆทีแรกผมว่าผมจะไม่อยากพูดอะไรมากเพราะว่าไม่อยากให้สถานการณ์มันตรึงเครียด เพราะว่าบ้านเมืองเราก็มีปัญหาเยอะมากอยู่แล้วในตอนนี้แต่ผมขออนุญาตเสริมนิดนึงแล้วครับในประเด็นที่ทุกคนพูดไปเกี่ยวกับเรื่องการดูแลผู้อพยพนะครับไม่ว่าจะเป็นการป้องกันภัยไม่ว่าจะเป็นการรักษาเยียวยาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย สืบเนื่องจากการตอบกระทู้สดที่ท่านธนาเนี่ย เป็นตัวแทนของพวกเราไปถามอาทิตย์ที่แล้ว ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่าพวกเราเนี่ยตั้งแต่วันที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ในพื้นที่กัน ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่ ผมเนี่ยจนถึงวันที่ทูต มาที่ประเทศไทยแต่สสบางท่านอยู่นานกว่านั้นนะครับแล้วมีหลายท่านที่เวียนกันไปในระหว่างกลาง ไม่ใช่วันประกาศ หยุดยิงนะครับวันที่ทูตมาแล้วเรารู้แล้วว่าถ้าทูตมาเนี่ยจะไม่มีการยิงกัน จึงได้ออกมาพักกันบ้างหรืออะไรกันบ้าง ทีนี้เนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ว่าตอนที่ท่านธนาถามกระทู้สดนะครับท่านรัฐมนตรีได้มี กล่าวถึงเพื่อนสมาชิกที่พูดถึงปัญหานี้ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับสมาชิกท่านนั้นก็คือผมครับ ผมได้บอกท่านรัฐมนตรีไปก่อนแล้วว่าปัญหาแบบนี้มันจะเกิดขึ้น แล้วมันจะมีปัญหาในเรื่องของการเบิกใช้งบประมาณ และในสถานการณ์ฉุกเฉินที่เร่งด่วนแบบนี้เนี่ย มันจะส่งผลกระทบมหาศาล ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นที่เราทุกคนเห็นในการประชุมสภาตอนที่ท่านรัฐมนตรีตอบโดยการที่ทำผิดกฎระเบียบข้อบังคับและยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาต่อถึงท่านผู้ว่าที่เป็นคู่กรณีที่ท่านธนาได้พูดถึงที่พวกเราได้ลงพื้นที่แล้วได้เห็นปัญหาเนี่ยครับ ผมขอเรียนอย่างนี้ครับฝากเป็นข้อคิดเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการที่ท่านไม่รับฟังที่ผมพูดตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุก็เรื่องหนึ่ง แต่การที่พวกเราปฏิบัติหน้าที่อยู่หน้างานและเอาปัญหาที่พี่น้องประชาชนประสบจริงศูนย์แต่ละศูนย์ประสบจริงเอามาเพื่อเรียกร้องให้ท่านลงไปแก้ไขปัญหา8 วันหลังนะครับ แต่ท่านไม่ทำไม่พอท่านโทรไปถาม คนที่เราบอกว่าทำให้เกิดปัญหาแล้วจบอยู่แค่นั้น แทนที่ท่านจะเป็นตัวกลางลงไปรับฟังปัญหาไปพิสูจน์ข้อเท็จจริง ว่าปัญหามันคืออย่างไรเป็นยังไงงบประมาณถึงไหมด้วยความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนจริงๆท่านไม่ทำถ้าให้ผมเปรียบเทียบครับ กรณีไทยกัมพูชาเนี่ยถ้าเราต้องการให้สหรัฐเนี่ยเป็นตัวกลาง สมมุติเราบอกสหรัฐว่ามาเป็นตัวกลางให้หน่อยเขมรยิงก่อน ประธานาธิบดีโทรไปหาทางฮุนเซนแล้วฮุนเซนบอกว่าอ๋อไม่ ไทยยิงก่อนแล้วเขาโอเคไทยยิงก่อนจบเลยอย่างนี้ได้ไหมครับ มันต้องมาหาข้อเท็จจริงไหมครับ ถ้าคุณเป็นห่วงและนึกถึงพี่น้องประชาชนจริงๆคุณต้องลงมาดูปัญหาไหมครับ เราไม่ได้เล่นเกมการเมืองกับพวกท่านนะครับ มีการเสียเลือดเนื้อจริงๆวันนี้ในสถานการณ์การเมืองในสถานการณ์บ้านเมือง ที่ภัยความมั่นคงก็ยังไม่สงบ 100% ภัยธรรมชาติก็กำลังจะมาแบบหนักหน่วง และเราได้เห็นชัดเจนว่าการรับผู้อพยพเราไม่พร้อมที่จะทำแค่4จังหวัดในรอบนี้แล้วถ้าทุกอย่างมันมาพร้อมๆกันจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้ผมพูดด้วยความเป็นห่วงจริงๆนะครับ แล้วไม่ว่ายังไงครับต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนทั้งประเทศที่ระดมรวมกำลังกันนะครับช่วยเหลือทำให้เรารอดมาถึงจุดนี้ได้แม้วันนี้งบประมาณก็ยังไปไม่ถึงนะครับแม้ท่านรัฐมนตรีจะตอบยังไงก็ตามผมอยากเรียกร้องให้พี่ๆสื่อมวลชนครับอย่าฟังจากพวกผมเลยครับถ้าท่านอยากรู้ความจริงท่านลงไปในพื้นที่แล้วไปถามครับ ท่านถามเลยครับแล้วขอให้ท่านปิด identity ของผู้คุมศูนย์ด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของหน้าที่การงานของเขาและผมมั่นใจว่าท่านจะได้คำตอบเดียวกันทุกจังหวัดที่ท่านไป เพราะฉะนั้นอันนี้ผมว่าถ้าท่านอยากได้ข้อเท็จจริงผมต้องฝากไว้แบบนี้ครับ ก็คงประมาณนี้ในเรื่องนี้ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่นายขอถามย้ำนิดนึงไอ้ MOU เนี่ย ไอ้ญัตตินี่จะเข้าวันไหนแล้วก็เสนอวันเดียวจบใช่ไหมหมายถึงพูดถกเถียงกันปุ๊บแล้วจบหรือจะเสนอ
ก็คือเราจะเสนอตั้งกรรมาธิการนะคะเพราะว่าก็คือว่าจริงๆว่า
ตั้งกรรมาธิการก็ต้องใช้เวลา
ก็ต้องใช้เวลาพิจารณาค่ะเพียงแต่ว่า ในการที่ขอเสนอเนี่ย ก็ เราพยายามจะบอกว่าเราอยากให้มีกรรมาธิการแต่อยากให้กรรมาธิการเนี่ยใช้เวลาสั้นที่สุดเพื่อที่จะได้บทสรุปที่เร็วที่สุดเพราะฉะนั้นมั่นใจว่ามันมี การเขาเรียกอะไรมันมีการดูเรื่องเนื้อหาเนี่ย ปีแล้วล่ะเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ความเห็นในเชิงเนี้ยในปีนี้แค่นั้นมีการพูดคุยในเรื่องประเด็นนี้มานานแล้วเพราะนั้นกรรมาธิการไม่น่าจะใช้เวลารวบรวมเยอะเพื่อที่จะเอามาเปิดเผยแล้วก็เพื่อที่จะ ทำประชามติหลังจากนี้ต่อไปนะคะ ได้ค่ะ
ผมขอเสริมนิดนึงครับ ผมขอเสริมเรื่องซอฟต์พาวเวอร์อีกนิดหนึ่ง เรื่องการอนุมัติงบ 1,650 ล้านของซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นการบริหารราชการที่มันผิดพลาดแล้วก็ใช้เงินผิดหมวดเนาะ ประเด็นคือผมต้องตั้งคำถามถึงรัฐบาลว่า การที่คุณตั้งงบตั้งโครงการเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย คุณต้องการจะขายหรือต้องการจะซื้อ คือต้องการจะนำวัฒนธรรมไทยไปหารายได้ หรือต้องการที่จะสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว ซึ่งถ้าการจัด EDM เนี่ยมันเป็นการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยมันควรจะไปเป็นเรื่องของท่องเที่ยวและกีฬา แต่ไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์ แต่ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันต้องมาเสริมสร้างความแข็งแกร่ง ของดนตรีไทยของวัฒนธรรมไทย นะครับเพื่อจะขายให้ต่างประเทศ ดังนั้นผมจึงชวนตั้งคำถามนะครับ ว่าการที่มีซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยต้องการที่จะขายวัฒนธรรมไทย หรือต้องการที่จะซื้อวัฒนธรรมต่างประเทศเข้ามากลืนกินวัฒนธรรมไทย นะครับฝากเป็นคำถามเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ พี่โต รองเท้าพี่ ทหารชอบ นี่รองเท้าแนวหน้าเนี่ย
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เป็นการแถลงของพรรคภูมิใจไทยนะครับนำโดยตัวของเลขาธิการพรรคคุณชัยชนกชิดชอบโฆษกพรรคนะครับวันนี้ก็แถลงข่าวในประเด็นหลังจากมีการประชุมสสพรรคนะครับทางเรื่องของการโหวตเลือกรองประธานสภาคนที่1นะครับซึ่งตัวของพรรคภูมิใจไทยเองก็บอกว่าพร้อมจะโหวตให้ผู้สมัครทุกคนนะครับยกเว้นของพรรคเพื่อไทยนั่นเองนะครับรวมถึงเรื่องของการอนุมัติงบที่เกี่ยวข้องกับซอฟต์พาวเวอร์นะครับและเรื่องของการช่วยเหลือผู้ที่อยู่ได้รับผลกระทบจากบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นการให้สัมภาษณ์และการแถลงของทาง พรรคภูมิใจไทยวันนี้ที่ประชุมสสนะครับก็บอกว่าอยากให้รัฐบาลเนี่ยเร่งทำในเรื่องของการ ผลักดันที่เกี่ยวข้องกับการจ่ายงบนะครับให้กับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบซอฟต์พาวเวอร์หรืองบต่างๆที่จะต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยให้เร็วเหมือนกับที่ผลักดันเรื่องของการทำโป๊กเกอร์ ถูกกฎหมายนะครับซึ่งตัวของพรรคภูมิใจไทยเองก็ย้ำเสมอนะครับว่าพรรคภูมิใจไทยนั้นมีเรื่องของการที่จะ ไม่สนับสนุนเกี่ยวกับกฎหมายโป๊กเกอร์ รวมถึงเรื่องของการโหวตรองประธานสภาผู้ที่เป็น ผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยด้วยเพราะมองว่าตัวของพรรคภูมิใจไทยเองก็เห็นว่า พรรคภูมิใจไทยเนี่ยไม่ไว้วางใจพรรคเพื่อไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ประเด็นชายแดนไทยกัมพูชาที่ผ่านมาด้วยนะครับก็เป็นการแถลงข่าวของตัวของพรรคภูมิใจไทยโดยโฆษกตัวของนางสาวแนนบุญยธิดานะครับเดี๋ยวหลังจากนี้หากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับชมเพิ่มเติมอีกครั้งครับช่วงนี้ขออนุญาตยุติสัญญาณลงเท่านี้ครับขอบคุณผู้ชมตามรับชมครับสวัสดีครับ